กองกำลังอันกล้าแกร่งเสบียงกรังที่พรั่งพร้อมหากอยู่ในมือของผู้นำที่ขาดวิสัยทัศน์ขาดวุฒิภาวะขาดวิจารณญาณแล้วไซสิ่งเหล่านี้ก็ไร้ซึ่งความหมายนะครับเรียกได้ว่าไร้ซึ่งประโยชน์ไปโดยปริยายสิ่งที่ผมกล่าวมานั้นเนี่ยนะครับได้สะท้อนให้เห็นถึงภาพตัวอย่างที่สามารถพบเจอได้ผ่านทางหน้าประวัติศาสตร์ครั้งแล้วครั้งเล่าซึ่งในรายการ Samkok Express ใน อี พี นี้เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยล่ะครับว่าขุนศึกที่อยู่ในฐานะจอมพลผู้หนึ่งในปลายยุคสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันออกอย่างอ้วนเสี้ยวที่แม้ว่าจะมีอำนาจวาสนามีกองทัพที่ยิ่งใหญ่สักเพียงใดแต่ทว่าด้วยความที่เป็นพวกใหม่เรียกได้ว่าทำตัวไฮโซแต่ว่าโล อี คิว เนี่ยนะครับก็ทำให้ความวิบัตินั้นบังเกิดขึ้นกับอ้วนเสี้ยวอย่างที่เรียกได้ว่าเละเลยล่ะครับ อ้วนเสี้ยวแตกพ่ายบรรดาทหารในกองทัพของอ้วนเสี้ยวนั้นต่างหนีตายกันกระเจิดกระเจิงแล้วครับแหมเรียกได้ว่าหายกันไปตามสุมทุมพุ่มไม้ตามซอกเขาในป่าเรียกได้ว่าตัวของอ้วนเสี้ยวนั้นเหลือทหารติดตามเพียงแค่แปดร้อยกว่านายเท่านั้นซึ่งถ้าเราจะกล่าวกันถึงตอนเริ่มต้นแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยล่ะครับว่าอ้วนเสี้ยวนั้นนำกองทัพมารบกับโจโฉที่ดินแดนแถบกัวต่อถึงเจ็ดสิบหมื่นเลยทีเดียวแล้วครับหมายเจ็ดสิบหมื่นนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับประมาณ เจ็ดแสน นายเลยทีเดียวซึ่งการล้มเหลวของอ้วนเสี้ยวในครั้งนี้นับได้ว่าเป็นความย่อยยับอย่างถึงที่สุดในชีวิตของการเป็นผู้นำของอ้วนเสี้ยวเลยทีเดียวแล้วครับอย่างไรก็ตามล่ะครับเหตุการณ์การพ่ายแพ้ของกองทัพอ้วนเสี้ยวที่มีต่อกองทัพของโจโฉนั้นก็เปรียบเสมือนเตจาวูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกับเคยเกิดมาแล้วเหตุผลก็เพราะว่าหากเราย้อนเวลากลับไปนะครับตั้งแต่ตอนยุคที่ตั๋งโต๊ะเรืองอำนาจตั๋งโต๊ะเองนะครับก็อยู่ในฐานะที่สูงส่งมีอำนาจล้นฟ้าไม่น้อยไปกว่าโจโฉเลยล่ะครับซึ่งอ้วนเสี้ยวในขณะนั้นอยู่ในฐานะผู้นำสูงสุดของทัพสิบแปดหัวเมืองโดยทัพสิบแปดหัวเมืองเนี่ยมีความพยายามในการต่อต้านและทำการขับไล่ตั๋งโต๊ะออกจากอำนาจซึ่งในระยะแรกเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าท่าจะดีแล้วครับฝ่ายทัพสิบแปดหัวเมืองที่อ้วนเสี้ยวเป็นผู้นำนั้นได้เปรียบฝ่ายของตั๋งโต๊ะเป็นอย่างมากแต่ทว่าด้วยความอ่อนด้อยในความสามารถในการสร้างความร่วมมือของผู้นำย่อยคนอื่นๆที่นำกองทัพมาร่วมด้วยทำให้ศึกในทัพสิบแปดหัวเมืองในคราวนั้นที่ในระยะแรกก็ดูเหมือนว่าอ้วนเสี้ยวและก็บรรดาพรรคพวกของเขาจะได้เปรียบเป็นอย่างมากกลับกลายเป็นความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับอย่างไม่เป็นท่าเลยทีเดียวล่ะครับซึ่งรูปการในลักษณะนั้นมีความคล้ายคลึงแล้วครับกับศึกกัวต่อที่อ้วนเสี้ยวนั้นยกกองทัพนะครับไปบุกยังเขตอิทธิพลของโจโฉก็คือเมืองกัวต่อเนี่ยนะครับที่ผมบอกว่ามีความคล้ายคลึงกันก็เพราะว่าทั้งศึกสิบแปดหัวเมืองแล้วก็ศึกกัวต่อเนี่ยนะครับความพ่ายแพ้ของอ้วนเสี้ยวนั้นแหมเรียกได้ว่าใหญ่หลวงเรียกได้ว่าแบบเป็นลักษณะที่ใหญ่หลวงแต่ว่าเป็นการพ่ายแพ้แบบ unforced error แหละครับที่ผมกล่าวเช่นนี้ก็เพราะว่าเมื่อครั้งตอนที่อ้วนเสี้ยวนั้นนำทัพสิบแปดหัวเมืองไปปราบตั๋งโต๊ะนั้นฝ่ายตั๋งโต๊ะก็แทบที่จะล้มไม่เป็นท่าไม่เป็นกระบวนอยู่แล้วซึ่งในขณะนั้นเองนะฮะตั๋งโต๊ะนั้นแย่มากๆถึงขนาดจะต้องถอยร่นนะฮะเรียกได้ว่าแบบหัวซุกหัวซุนเลยทีเดียวแล้วครับแม่ ตั๋งโต๊ะจะต้องทำการทิ้งพระนครลกเอียงนะครับไปตั้งพระนครใหม่ที่เมืองเตียงฮันซึ่งนั่นนะครับเป็นเครื่องสะท้อนที่สำคัญเลยละครับว่าฝ่ายของทัพสิบแปดหัวเมืองนั้นมีความได้เปรียบแล้วก็กำลังจะได้รับชัยชนะต่อฝ่ายของตั๋งโต๊ะเลยทีเดียวครับอย่างไรก็ตามละครับคุณผู้ชมครับในหมู่ของทัพสิบแปดหัวเมืองที่มีอ้วนเสี้ยวเป็นผู้นำสูงสุดนั้นอ้วนเสี้ยวเองก็ไม่ได้อยู่ในฐานะของผู้บังคับบัญชาละครับของผู้นำทัพสิบแปดหัวเมืองซึ่งถ้าเราจะกล่าวกันอย่างชัดเจนแล้วนี่นะครับว่าอ้วนเสี้ยวอยู่ในฐานะอะไรผมเปรียบเทียบอย่างนี้ครับว่าอ้วนเสี้ยวนั้นอยู่ในฐานะที่เรียกกันว่าเหมือนกับผู้จัดการโครงการหรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า project manager และที่ผมกล่าวเช่นนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เพราะว่าภารกิจของทัพสิบแปดหัวเมืองเนี่ยเกิดขึ้นในลักษณะที่เป็นแบบเฉพาะกิจเฉพาะการซึ่งภารกิจนี้ก็คือมีเป้าหมายในการปราบตั๋งโต๊ะแล้วก็เชิดชูนะครับพระราชอำนาจขององค์จักรพรรดิแห่งฮั่นให้กลับมาอยู่ในฐานะระดับสูงสุดอีกครั้งหนึ่งอีกทั้งลักษณะที่บอกว่าอ้วนเสี้ยวนั้นเปรียบเสมือนกับผู้จัดการโครงการเนี่ยผมพูดอย่างนั้นก็เพราะว่าโดยจำเพาะเจาะจงแล้วเนี่ยนะครับผู้จัดการโครงการเนี่ยไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาของสมาชิกที่อยู่ในทีมครับแต่ทว่าครับผู้จัดการโครงการนั้นก็เปรียบเสมือนผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ที่ประสานเชื่อมนะครับแล้วก็โน้มน้าวให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยนะฮะที่มาจากหลากหลายที่หลากหลายแห่งสามารถทำงานกันได้อย่างสอดคล้องเชื่อมโยงและก็มีลักษณะที่เรียกกันว่า synchronize นั่นเองครับอย่างไรก็ตามละครับคุณผู้ชมครับอ้วนเสี้ยวเองก็ไม่สามารถละครับที่จะสร้างความกลมเกลียวไม่สามารถที่จะสร้างความเป็นปึกแผ่นให้เกิดขึ้นได้โดยผู้นำทัพนะครับที่อยู่ภายใต้นะครับการกำกับดูแลนะครับของอ้วนเสี้ยวอย่างอ้วนสุดที่คุมเสบียงนะฮะของทัพสิบแปดหัวเมืองกลับไม่ยอมส่งเสบียงฮะให้กับกองทัพของซุนเกียนซึ่งเป็นทัพหน้าซุนเกียนจำได้ใช่ไหมครับเขาคือพยัคฆ์แห่งเตียงสาซึ่งสิ่งนี้ครับทำให้โมเมนตัมของชัยชนะเนี่ยจะต้องเกิดอาการสะดุดนะแล้วก็ทั้งตัวของซุนเกียนเองเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่โดนกระทำอย่างเดียวฮะซุนเกียนเองก็ไปกระทำเขาเหมือนกันละครับเพราะว่าซุนเกียนนั้นมีความโลภเป็นอย่างมากละครับในขณะที่จังหวะนั้นนะครับซุนเกียนนั้นไปพบตราหยกตราแผ่นดินนะฮะที่บ่อน้ำแล้วซุนเกียนก็ไม่เอามามอบนะครับให้กับส่วนกลางละครับซุนเกียนนะฮะกลับเก็บเอาไว้กับตนเองซึ่งสิ่งนี้เนี่ยนะครับยังความหวาดระแวงแล้วก็ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจให้เกิดขึ้นในจิตใจของผู้นำกองทัพต่างๆที่อยู่ในทีมเดียวกันของทัพสิบแปดหัวเมืองอีกด้วยและด้วยความแตกความสามัคคีการขาดความไว้เนื้อเชื่อใจทัพสิบแปดหัวเมืองครับองค์กรที่มารวมกันแบบหลวมๆไม่สามารถละครับที่จะปฏิบัติภารกิจที่ตั้งปณิธานเอาไว้ตั้งแต่แรกได้ปณิธานทั้งหลายความฝันทั้งหลายก็ต้องพังทลายลงการกระทำการนั้นก็เรียกได้ว่าไม่สำเร็จอย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวละครับอย่างไรก็ตามละครับผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นการที่อ้วนเสี้ยวนั้นเป็นผู้นำองค์กรแล้วก็เกิดการพ่ายแพ้นะครับในทัพสิบแปดหัวเมืองหรือว่าการที่อ้วนเสี้ยวเนี่ยนำกองทัพที่เกรียงไกรซึ่งมีจำนวนกองทัพเนี่ยนะโอ้กำลังทหารเนี่ยมากกว่าโจโฉนะครับถึงสิบเท่าแล้วก็ยังจะพ่ายแพ้ย่อยยับอย่างถึงที่สุดนะครับต่อกองทัพของโจโฉเนี่ยนะฮะสาเหตุสำคัญครับเราได้คุยกันมากมายพอสมควรแต่ว่าสาเหตุหลักที่สำคัญที่พาความวิกฤตความวิบัติและก็ความพ่ายแพ้เช่นนี้นะมาสู่อ้วนเสี้ยวล้วนแล้วแต่เกิดจากปัญหาความมั่นคงภายในองค์กรของอ้วนเสี้ยวเองเลยล่ะครับมาจนกระทั่งถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนะครับอ้วนเสี้ยวเองก็ลำบากมากๆนะครับคุณผู้ชมครับอ้วนเสี้ยวเกิดอาการอับอายเป็นอย่างมากแล้วก็อ้วนเสี้ยวก็คงจะรู้สึกสะเทือนใจนะฮะสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเองสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปอย่างมากพอสมควรอ้วนเสี้ยวนั้นอยู่ในฐานะที่เรียกได้ว่าถูกไล่ล่านะครับโดยกองทัพของโจโฉนะครับอย่างต่อเนื่องโดยตัวของอ้วนเสี้ยวเนี่ยมีลักษณะที่ เรียกได้ว่าแทบจะไม่เหลือหลออะไรเลยละครับมีแค่เสื้อครุยนะฮะที่สวมใส่เพียงตัวเดียวเพียงเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ยังมีทหารที่ติดตามเพียงน้อยนิดนะฮะประมาณแปดร้อยนายถ้าเทียบกับ สามแสน นายก่อนหน้านี้อ้วนเสี้ยวครับไม่รู้จะทำอย่างไรครับจะต้องทำการพาทหารที่เหลือถอยร่นข้ามแม่น้ำนะครับไปจนกระทั่งถึงชานเมืองลิหยงนะครับทางด้านตอนเหนือโดยอ้วนเสี้ยวแล้วก็พวกเนี่ยนะครับเดินทางไปเรื่อยๆครับไปจนกระทั่งถึงชานเมืองลิหยงแล้วเจียวหงีเนี่ยนะฮะผู้ที่เป็นเจ้าเมืองลิหยงก็ออกมาต้อนรับนะฮะนายใหญ่แห่งแดนเหนืออย่างอ้วนเสี้ยวซึ่งเจียวหงีเนี่ยนะครับได้เชิญให้อ้วนเสี้ยวนั้นเข้าไปทำการพักผ่อนไปทานอะไรร้อนๆนะเรียกได้ว่าไปพักให้สบายก่อนนะครับเพราะว่ากระทบกระเทือนจิตใจมามากในขณะเดียวกันครับเจียวหงีก็ไม่รอช้าครับทำการรีบสั่งการให้ลูกน้องของเจียวหงีเนี่ยนะครับพาเจ้าหน้าที่แล้วก็ทหารนะครับจำนวนหนึ่งนะฮะออกทำการเที่ยวตามหานะครับพวกทหารแตกทัพของฝ่ายจอมพลอ้วนเสี้ยวที่หนีแตกแบบกระเซาะกระเซิงเข้าป่ากันไปก่อนหน้านี้ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานเนี่ยนะครับบรรดาทหารในสังกัดของอ้วนเสี้ยวที่แตกพ่ายกันไปก็สามารถที่จะกลับมารวมตัวกันได้อย่างมากนะฮะเรียกได้ว่าใช้ระยะเวลาไม่นานใช้ระยะเวลาอันสั้นซึ่งนั่นนะครับทำให้ขนาดกำลังรบของอ้วนเสี้ยวกลับมากล้าแข็งขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับและเมื่ออ้วนเสี้ยวนะครับได้กำลังรบนะฮะกำลังพลทหารหาญทั้งหลายที่แตกกระจายกันไปกลับมารวมพลกันอีกครั้งหนึ่งอ้วนเสี้ยวก็ไม่รอช้าครับทำการเร่งพานะครับกำลังพลที่รวบรวมคืนมาได้เนี่ยนะครับรีบมุ่งนะครับไปสู่ที่รวมพลครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือมาตุภูมิแล้วครับแคว้นกีจิ๋วของอ้วนเสี้ยวโดยในระหว่างการเดินทัพของอ้วนเสี้ยวแล้วก็ทหารในกองทัพอ้วนเสี้ยวเนี่ยก็อ้วนเสี้ยวเริ่มทำการสังเกตสังกาแล้วครับก็เห็นถึงความเหนื่อยล้านะของบรรดาทหารทั้งหลายของตัวเนี่ยนะฮะอ้วนเสี้ยวจึงได้ทำการสั่งให้ทำการพักทัพนะฮะตั้งค่ายซึ่งทำการพักทัพแล้วก็ตั้งค่ายที่เขาหัวโล้นแห่งหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อทำให้ทหารนั้นได้มีแรงสักนิดหนึ่งแล้วครับโดยในระหว่างนั้นครับบรรดาทหารของอ้วนเสี้ยวก็พากันแหมหุงหาอาหารนั่งรับประทานอาหารนั่งปรับทุกข์กันเนี่ยนะครับอ้วนเสี้ยวเองครับก็อยากจะรู้เหมือนกันละครับว่าพวกทหารนั้นมีความคิดกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพวกทหารก่อนหน้านี้อ้วนเสี้ยวก็เลยทำการตัดสินใจแล้วครับแหมทำการแอบย่องย่องย่องนะครับไปฟังว่าพวกทหารเนี่ยเขาคุยอะไรกันบ้างก็ปรากฏว่าล่ะครับปรากฏว่าล่ะครับแหมสิ่งที่อ้วนเสี้ยวนั้นได้ยินได้ฟังได้เห็นอะไรต่างๆก็คือภาพที่พลทหารในกองทัพของอ้วนเสี้ยวเนี่ยต่างทำการโอ้โห ทุบอกอย่างปวดใจปวดใจ ร้องไห้กันระงมแล้วครับเพราะว่าบรรดาทหารเหล่านั้นก็คิดถึงแล้วก็สงสารนะครับพวกพ้องน้องพี่อะไรต่างๆในกองทัพของอ้วนเสี้ยวก่อนหน้านี้ฮะได้เสียชีวิตกันไปมากมายพอสมควรเรียกได้ว่าบาดเจ็บล้มตายกันเป็นอย่างมากซึ่งก็แน่นอนละครับว่าเมื่อเกิดความสูญเสียก็จะเกิดการหาคนที่เป็นต้นเหตุนะฮะเป็นต้นสายปลายเหตุของความวิบัติที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ซึ่งคนนะครับที่เป็นจำเลยสังคมเป็นจำเลยของเหตุการณ์ดังกล่าวในสายตาของพวกทหารทั้งหลายในกองทัพของอ้วนเสี้ยวจะเป็นใครไปเสียไม่ได้นะครับนอกจากตัวของจอมพลอ้วนเสี้ยวนั่นแหละครับพวกทหารในกองทัพของอ้วนเสี้ยวเนี่ยก็ทำการนั่งแหมปรับทุกข์ปรับโศกอะไรกันไปนะฮะรำพึงรำพันกันก็พูดกันอย่างขโมงโฉงเฉงแล้วครับว่านี่ถ้าหากเจ้านายฟังคำทัดทานและการตักเตือนของท่านเตียนห้องสักนิดหนึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็คงจะไม่เลวร้ายเพียงนี้พี่น้องพวกเราก็คงจะไม่ต้องบาดเจ็บล้มตายกันถึงเพียงนี้โอ้เป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับอ้วนเสี้ยวได้ยินได้ฟังเช่นนั้นฮะรู้สึกเสียเซลล์นะฮะแล้วเกิดอาการสลดแล้วครับงานนี้แล้วครับใจคอของอ้วนเสี้ยวครับเกิดอาการรู้สึกไม่ค่อยดีครับใจ ฝ่อห่อเหี่ยวเกิดอาการโอ้โหแย่มากๆเลยทีเดียวแล้วอ้วนเสี้ยวนั้นรู้สึก guilty รู้สึกผิดในสิ่งที่ตัวเองไม่ยอมฟังคำทัดทานแล้วครับของเตียนห้องจนกระทั่งทำให้เกิดความวิบัติถึงเพียงนี้ ในคืนนั้นครับอ้วนเสี้ยวคิดมากออกอาการกระส่ายกระสับนอนไม่หลับเลยทีเดียวก็ปรากฏว่าครับพออ้วนเสี้ยวนั้นนอนไม่หลับไปนอนไม่หลับมาฟ้าก็สางตื่นเช้าขึ้นมาอารมณ์ของอ้วนเสี้ยวก็ขุ่นมัวเป็นอย่างมากด้วยอาการที่เกิดควันหลงนะครับในความรู้สึกรู้แจ้งในความล้มเหลวของตัวเองว่าแหมมันแย่จริงๆอย่างไรก็ตามล่ะครับ The show must go on ครับอ้วนเสี้ยวไม่รอช้าทำการสั่งการให้ทหารในกองทัพทำการตั้งแถวแล้วทำการเดินทางกลับไปยังกีจิ๋วโดยไม่ชักช้าซึ่งในระหว่างการเคลื่อนทัพถอยทัพของอ้วนเสี้ยวไปยังกีจิ๋วเนี่ยนะครับอ้วนเสี้ยวก็มีโอกาสได้พบกับฮองกีครับซึ่งเป็นลูกน้องของอ้วนเสี้ยวอีกคนหนึ่งในระหว่างตรงกลางทางนี่แหละฮะแหมไม่ได้ทิ้งเอาไว้กลางทางแต่ว่าเดินกลับไปจนกลางทางนี่ก็ไปเจอนะระหว่างที่เดินทัพไปยังกีจิ๋วซึ่งเมื่ออ้วนเสี้ยวแล้วครับแล้วก็ฮองกีทั้งสองคนได้พบกันแล้วก็ต่างทำการทักทายโดยฮองกีก็นายท่านนะอ้วนเสี้ยวก็ท่านฮองกีทักทายกันตามธรรมเนียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ้วนเสี้ยวครับก็เริ่มทำการพูดนะครับความในใจของอ้วนเสี้ยวนะครับที่จะต้องเก็บเอาไว้แหมรู้สึกไม่ดีเลยก็เลยพูดไปยังฮองกีเพื่อเป็นการปรับทุกข์ในระหว่างทางโดยอ้วนเสี้ยวครับผู้ชมครับทำการรำพึงรำพันนะในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าล้มเหลวแล้วครับแหมเขาบอกว่าความล้มเหลวที่เกิดขึ้นในคราวนี้เป็นเพราะอ้วนเสี้ยวเนี่ยไม่ได้ฟังคำเตือนที่มีความหวังดีของเตียนห้องอ้วนเสี้ยวนะครับแหมยังรู้สึกอับอายเป็นอย่างยิ่งแล้วครับบอกว่าถ้ากลับไปยังกีจิ๋วก็ไม่รู้จะมองหน้าเตียนห้องได้อย่างไรเพราะว่าไม่ยอมฟังเตียนห้องจึงเกิดความวิบัติเช่นนี้ฮองกีครับคุณผู้ชมครับพอได้ยินได้ฟังเช่นนั้นครับแทนที่ฮองกีจะช่วยทำการลดความรู้สึกผิดของอ้วนเสี้ยวทำให้อ้วนเสี้ยวแหมรู้สึกดีขึ้นแล้วก็เรียกได้ว่าให้คำปรึกษาแบบตรงไปตรงมาแต่ฮองกีครับกลับรู้สึกไม่ดีอย่างมากโอ้โหรู้สึกอิจฉาริษยาต่อเตียนห้องเป็นอย่างมากเพราะว่าฮองกีนั้นไม่ชอบเตียนห้องอยู่แล้วแล้วก็ไม่อยากเห็นใครได้ดีกว่าฮองกีฮองกีก็คงจะคิดไปว่าถ้าอ้วนเสี้ยวกลับไปแล้วไปขอโทษเตียนห้องที่อยู่ในคุกแล้วต่อไปเตียนห้องจะพูดอะไรจะเสนออะไรก็คงจะได้ดังใจไปเสียส่วนมากอ้วนเสี้ยวก็คงจะต้องตามใจ spoil เตียนห้องเชื่อมั่นในคำพูดและความสามารถของเตียนห้องมากกว่ากุนซีคนอื่นอย่างแน่แท้แล้วสิ่งนี้โอ้โหฮองกีรับไม่ได้แล้วครับฮองกีครับจึงทำการตัดไฟแต่ต้นลมแล้วครับโดยฮองกีทำการใส่ร้ายใส่ความไปยังเตียนห้องโดยฮองกีได้บอกไปยังอ้วนเสี้ยวด้วยการพูดปดเช่นนี้ครับฮองกีนั้นไปสืบรู้มาว่าเมื่อไม่นานมานี้เตียนห้องซึ่งถูกจำขังอยู่ในคุกรู้ข่าวแล้วว่าท่านอ้วนเสี้ยวเนี่ยพลาดท่าพ่ายแพ้ต่อการศึกที่กัวต่อและท่านอ้วนเสี้ยวมีความจำเป็นที่จะต้องทำการถอยทัพกลับที่กีจิ๋วในตอนนี้ซึ่งเมื่อเตียนห้องได้ทราบข่าวนี้แทนที่เตียนห้องจะเกิดอาการเห็นใจแล้วก็เข้าใจกังวลในความรู้สึกของท่านอ้วนเสี้ยวแต่เจ้าเตียนห้องตัวแสบเนี่ยกลับออกอาการโอ้โหหัวเราะกาคำโตเลยทีเดียวในเรือนจำเลยทีเดียวเตียนห้องพอได้ยินเช่นนี้ไม่รู้ทำโอ้ตบมือตบมือหัวเราะซะยกใหญ่โอ้โหเรียกได้ว่าหัวเราะเยาะและที่แย่ยิ่งกว่านี้นะท่านอ้วนเสี้ยวเตียนห้องเที่ยวไปพูดกับผู้คุมทั้งหลายบอกโอ้เห็นไหมเห็นไหมก็เตือนแล้วเตือนแล้วเตือนแล้วแล้วก็ไม่เชื่อแล้วผลออกมาเป็นอย่างไรฮ่าฮ่าอ้วนเสี้ยวครับได้ยินเช่นนี้เขาเป็นคนหูเบาอยู่แล้วล่ะครับพอได้ยินคำโกหกของ ฮองกีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็ออกอาการหัวร้อนหัวเสียแล้วก็ออกอาการโมโหโทโสยั่วจนลมออกหูเลยทีเดียวแล้วครับอ้วนเสี้ยวไม่สามารถที่จะเก็บอาการของตัวเองได้ทำการระเบิดอารมณ์ออกมาโอ้โหนี่ระเบิดออกมาอย่างเต็มเหนียวอ้วนเสี้ยวโอ้ยระเบิดอารมณ์ออกมาตะโกนบอกว่าเจ้าเตียนห้องเจ้าคนสิ้นคิดนี่เจ้าบังอาจหัวเราะเยาะข้าอ้วนเสี้ยวถึงเพียงนี้เชียวหรือว่าแล้วครับจากอารมณ์สู่ความคิดจากความคิดสู่การตัดสินใจอย่างทันควันอ้วนเสี้ยวไม่รอช้าทำการเขียนหมายคำสั่งประหารชีวิตเตียนห้องพร้อมเรียกทหารให้มารับคำสั่งเพื่อเตรียมออกเดินทางไปส่งคำสั่งประหารเตียนห้องที่กิจิ๋วอย่างทันทีและไม่ชักช้าโดยอ้วนเสี้ยวเนี่ยนะครับยังได้มอบนะครับกระบี่ด้ามพลอยนะครับให้เดินทางไปพร้อมด้วยเนี่ยเพื่อเป็นการแสดงถึงสัญลักษณ์แล้วก็เป็นเครื่องยืนยันว่าคำสั่งประหารกุนซือดังกล่าวนี้เป็นคำสั่งของนายใหญ่อ้วนเสี้ยวอย่างแท้จริงเมื่อทหารของอ้วนเสี้ยวได้รับคำสั่งพร้อมกับกระบี่ด้ามพลอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วทหารของอ้วนเสี้ยวก็ดำเนินการแบบไม่ชักช้ากระโดดขึ้นมากระโจนขึ้นมาแล้วรีบนะออกเดินทางไปยังเมืองกีจิ๋วอย่างรวดเร็วมาจะกล่าวถึงที่เมืองกีจิ๋วกันบ้างแล้วครับเตียนห้องเนี่ยโหยตอนนี้ก็ยังโดนขังเกือบจะลืมเลยทีเดียวแล้วฮะอยู่ที่เมืองกีจิ๋วเนี่ยนะครับโดยถ้าเราจะสังเกตจะเห็นได้เลยว่าชีวิตของเตียนห้องกุนซือผู้มีใจภักดีพูดจาแบบตรงไปตรงมากับเจ้านายกลับไร้ซึ่งอิสรภาพเรียกได้ว่าอยู่ในสภาวะทำคุณบูชาโทษเลยล่ะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับชะตาชีวิตของเตียนห้องเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายแล้วซึ่งในระหว่างที่เตียนห้องนั้นถูกจำขังอยู่ในห้องจำขังเนี่ยผู้คุมของที่นั่นเนี่ยนะครับก็รีบวิ่งแบบกระหืดกระหอบนะแต่ว่าสีหน้านั้นดีใจนะฮะรีบมาส่งข่าวเกี่ยวกับการพ่ายแพ้ทัพนะครับของอ้วนเสี้ยวที่ยุทธภูมิกัวต๋อซึ่งผู้คุมก็ได้เล่าต่างๆเหล่านี้นะให้เตียนห้องได้ฟังอย่างมากมายเลยทีเดียวแล้วครับนอกเหนือจากจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับกองทัพของอ้วนเสี้ยวที่พ่ายแพ้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผู้คุมก็ยังได้พูดไปยังเตียนห้องล่ะครับว่าท่านเตียนห้องข้าขอแสดงความยินดีกับท่านเตียนห้องด้วยจากใจจริงนะท่านนะเตียนห้องได้ยินเช่นนั้นแล้วครับก็รู้สึกอึ้งทึ่งแล้วก็สงสัยเตียนห้องก็เลยทำการถามไปยังผู้คุมคนนั้นล่ะครับว่าท่านผู้คุมมีเรื่องอะไรน่ายินดีถึงเพียงนั้นเชียวหรือผู้คุมครับได้ทำการชี้แจงแถลงไขไปยังเตียนห้องล่ะครับว่าท่านเตียนห้องในตอนนี้ท่านอ้วนเสี้ยวนายท่านของเราได้รับความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับแล้วก็กำลังเดินทางกลับมาที่กีจิ๋วในเวลานี้คราวนี้แหละคราวนี้แหละท่านอ้วนเสี้ยวจะต้องนับถือในความปราดเปรื่องและสูงส่งของท่านเตียนห้องอย่างแน่นอนเพราะว่าท่านเตียนห้องเนี่ยเคยเตือนนายท่านอ้วนเสี้ยวไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่านายท่านอ้วนเสี้ยวเนี่ยไม่ได้เชื่อคำพูดของท่านเตียนห้องเลยพอมันเป็นเช่นนี้แล้วจุดจบก็เลยเป็นเช่นนี้ไงเพราะฉะนั้นเมื่อนายท่านอ้วนเสี้ยวกลับมาคราวนี้แล้วข้าเชื่อว่าไม่เพียงแต่ท่านเตียนห้องจะพ้นโทษพ้นภัยแต่ว่าท่านเตียนห้องน่าจะได้เลื่อนขั้นไปอีกอย่างมากมายเลยทีเดียวนะท่านเตียนห้องนะเมื่อเตียนห้องนะครับได้ยินเช่นนี้ก็เกิดอาการหัวเราะทั้งน้ำตาออกมาอย่างโพร่งเลยทีเดียวแล้วครับผู้คุมสงสัยในอากัปกิริยาของเตียนห้องเป็นอย่างมากแล้วครับแล้วเตียนห้องครับก็ยังได้พูดออกมาอีกแล้วครับว่าข้าพเจ้าคิดว่าคราวนี้ความตายจะมาเยือนถึงตัวของข้าพเจ้าเสียมากกว่า พอเตียนห้องพูดเช่นนี้ครับผู้คุมได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกมึนงงแล้วครับทีนี้เรามึนงงงงมันไก่ตาแตกเลยทีเดียวแล้วครับผู้คุมครับก็เลยทำการถามไปยังเตียนห้องแล้วครับว่าทำไมท่านเตียนห้องถึงพูดเช่นนี้ล่ะท่านเตียนห้องเตียนห้องครับแหมจึงได้ตอบไปยังผู้คุมแล้วครับว่าคนอย่างนายท่านอ้วนเสี้ยวภายนอกอาจจะดูเป็นคนจิตใจใหญ่กว้างขวางเหมือนแม่น้ำแต่จริงๆแล้วภายในจิตใจของท่านอ้วนเสี้ยวเป็นคนที่มีจิตใจคับแคบเป็นคนขี้อิจฉาไม่เคยฟังคำซื่อคำจริงของใครเลยนี่ท่านนายท่านอ้วนเสี้ยวได้รับชัยชนะจากการศึกในครั้งนี้มาแล้วนายท่านก็คงจะอารมณ์ดีแล้วก็อาจจะปล่อยตัวข้าไปก็ได้แต่นี่บังเอิญว่านายท่านอ้วนเสี้ยวกลับพ่ายแพ้อย่างย่อยยับมาชะนี้เห็นทีชีวิตของข้าเตียนห้องคงจะเหลืออีกไม่นานแล้วรอดยากละคราวนี้โอ้โหคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นอีกไม่นานจริงๆด้วยแหละครับคำสั่งประหารเตียนห้องก็มาถึงพร้อมกับกระบี่ด้ามพลอยนะครับของอ้วนเสี้ยวและแล้วครับชีวิตของเตียนห้องก็จบสิ้นเตียนห้องถูกประหารชีวิตจนต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจยังความเศร้าโศกโศกาอาดูรเลยครับมายังประชาชนในเมืองกีจิ๋วอย่างมากมายเพราะว่าประชาชนทั้งหลายเนี่ยนะครับล้วนรู้ว่าเตียนห้องนั้นเป็นขุนนางตงฉินเป็นคนดีแต่จะต้องมามีจุดจบแบบนี้เพราะมีนายที่เป็นประเภทเดียวกับอ้วนเสี้ยวเนี่ยแหละครับก็คืออ้วนเสี้ยวเนี่ยแหละครับและนี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คืออีกสถานการณ์หนึ่งที่สะท้อนให้เราเห็นถึงตัวตนของอ้วนเสี้ยวแล้วก็คนอย่างอ้วนเสี้ยวเนี่ยจะต้องเสียคนดีๆรอบกายไปโอ้โหเรียกได้ว่าหลายคนเลยทีเดียวแล้วครับน่าสนใจที่จะต้องมาติดตามรับชมเพื่อเป็นการศึกษาในกรณีศึกษาเช่นนี้เรามาเตรียมดูกันต่อไปนะครับใน Samkok Express ใน อี พี ต่อๆไปถึงจุดจบของผู้นำอย่างอ้วนเสี้ยวว่าจะเป็นเช่นไรแหมกำลังถึงตอนสำคัญเลยทีเดียวแล้วครับสำหรับในวันนี้ผมต้องขอบคุณคุณผู้ชมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแล้วครับที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วก็จะบอกคุณผู้ชมแล้วครับว่าผมได้ทำพอดแคสต์อย่างจริงจังแล้วครับคุณผู้ชมครับดังนั้นนะครับถ้าใครนะครับอยากจะรับฟังนะครับในพอดแคสต์ที่ผมได้ทำไปเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะรับฟังได้ทาง Nuttakrit Podcast ทั้งในช่องทางของ SoundCloud แล้วก็ Spotify นะครับหรือถ้าใครนะครับอยากจะรับชมนะฮะเบื้องหลังนะฮะก็สามารถรับชมได้นะครับที่ YouTube Channel The Story Review ของผมเนี่ยนะครับสำหรับในวันนี้ต้องขอบคุณผู้ชมมากครับและผมก็ต้องบอกว่าใจเจียนสวัสดีครับ